สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน ทั้งในประเทศต่างประเทศพี่น้อง พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นทางหลังฮ้านพี่น้องเอ้ย ทางหลังฮ้านเนาะ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดโรงรถให้พี่น้อง เฮ็ดโรงรถให้เขยหล่าเนาะ เฮ็ดโรงรถให้น้องเติ้ล บ่อนจอดรถพี่น้องเอ้ย กำลังแต่งกำลังเก็บ เพิ่นขุดแล้วแล้วแหละ มีแต่สิเทตีน เทตีนอันเสา หม้องสิจอดรถน้องเติ้ลพี่น้องหม้องนี้ มื้อนี้ก็แอบ มื้อนี้ก็หัดขับอีกมื้อที่สองพี่น้อง ตั้งแต่ซื้อมา มันก็สองมื้อ มื้ออื่นชวนลุงมิน
เงินมายัง
ออกถนน
หึ
อันนี้มีแต่ขับในโรงเรียน มื้ออื่นสิชวนลุงมินออกถนนบัดนี้ มันจั่งสิรู้เนาะ ในโรงเรียนก็ ก็ยังบ่นั่นดอกพี่น้องเอ้ย ถอยหลังยังบ่เป็นจ้ะ มีแต่เดินหน้า เดินหน้าก็ยังบ่ถูกรอยเก่าซ้ำ แต่ว่ามื้ออื่นสิชวนลุงมินออกถนนบัดนี้ คันสิได้ออกเลยพี่น้อง ท่าเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้ออกถนนบ่มื้ออื่น คันออกถนนนี่ถือว่าของจริงแล้วบัดนี้
มาเล็กไหนเนี่ย
ตอนนี้เพิ่นกำลัง
ยังอีกแหละ ไปหาไปหาขอยบ่มี
เล็กเด็ก หาเล็กกล่องหาเล็กสิ
ไปให้เล็กกล้องเล็กกล้องมาใส่ลูก
เทไว้ก่อนบ่มื้อนี้
ก่อยหน่อยตี ค่ารักหนึ่งเนี่ย
เซหมดเลยเนาะ
หนึ่งหอดใส่
เทจนหมิดลักพี่น้องเอ้ย กอยไก่โพดเอ้ย
สี่ห้า
คือว่าแล้วบัดเพื่อตักซุมนั้นเนาะ
สี่ห้าคนเลยนะ ถ้าไม่คุตักนะเพราะหาคุได้เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย สามคู่ก็เต็ม
โอ้ย
น่าคันแม่นเอาอันถังสีน้อยนะ
บ่หนาคุนะทั้งทีเราเบื่อให้ตักแล้ว
เออ คู่นะบ่
เออ
อืม คู่
คุข่อยเอามาให้เลย
คู่ปูนโดยเฉพาะ จุ่มลงโลดลุงเอ้ย แล้วก็งัดหึมโลด
มาคุเดียวนี่ก็พอแล้วเลยนี่
มันบ่นะ
คู่เดียวนี่บ่พอ ของมันบ่เต็มเด้กว่ามัน น่ะคู่สองพอดีพอ
คุคุบ่เต็มมันลีนี่
<laughs> คู่สองนี่หลายเติบ เลย
มันยิงจังเลย
เลยแหละนี่
เลยนะดีบ่ลง
ยังไงไปถึง
โอเคซั่น
เป็นไม่ใช่บาด
<laughs> เลยหลายเติบบ่เลยประมาณเซนสองเซนเพอเพิ่หักล้มเลยบ่จัก จนได้เอามือ
แล้ว
คงแล้ว
ใส่โครงเหล็กพี่น้องอันนี้ ข้อยนึกว่าสั่งมันน่ะสั่งสังกะสีพร้อมได บ่แล้วผมบ่ได้สั่งบ่ สังกะสีนั่นแหละ
บ่แล้ววะ
บ่ได้สั่งบ่มื้อนั้นน่ะ อิหยังเอ้ย
ก่อน
มาก็แล้วว่าพากันขึ้นไล่โลด
โอ้มันสิ
<laughs> อย่าเขาบ่มาส่งบ่แม่นหยังดอก มันน้อยอย่าเขาบ่มาส่ง หยัง อ๋อเป็นหมื่นกำลังเธอเขาบ่มีโควตามาเขาก็บ่ได้มาเด้
สามแจก็พอละมั้งอะไร สามแจก็พอละมั้ง เสากลมเหรอ เขายันตีเขาบ่ได้พุ่นเลย
เออ
ฮะอันนี้เฮ้ยหาพันเขาจะมาส่ง
ห่านหม่องมานี้ เออย่านแต่เขาบ่มีสังกะสีนั่นแหละ
นี่
นี่ไปเป็นรถน้ำเนี่ย
อ้าวไปตอนนั้นคือบ่มี
ผ่านนะ
ห่านนี่แหละ
บริเวณหาอันนี้
การนั่นแล้วห่านนี้แล้วคันมันมีเฮาก็สิสร้างหยังในห่านตอนน่ะ
ห้าม
เออมันบ่มีมื้อนั้นน่ะ
เมื่อไหร่
เป็นหยัง กูกับมันสิกันบ่ ไปได้ก็
บ่ตัวไรเนาะ
อื้อ
นี่นะแต่อย่างนั้นมันงามซื่อ
ไทยอัน อันพาแสลนย้อนต้องเงินบ่สะอาดแหละ
สร้างลีว่า
อ๋อตัวนี้คือเต็มไวแท้
สร้างลีว่าเอาแหละลุกได้ บ่
ตัวนี้มันจักจักเส้นตัวนี้
บ่หลายคิดไปสิ
อืม
ตัวนั้นมันสิไป
ตัวนั้นก็สิบห้า
เท้า
ตัวนี้ได้
ตัวนั้นน่ะ
ซาวบ่ทั้งหมดน่ะ
เออ
เอาคือว่าเฮาไล่นะสิบห้า คูณลงไปอีกบ่
ยก ยกขึ้นมา
อืม ตัวนี้เด้ตัวนี้สามสิบ
คิดไปเฮ็ดได้
อืม
เป็นไร ใช้เสาสิตั้งให้ใช้
ตั้งอยู่ในนี่
สามเสาพี่น้องเฮ็ดสามเสา
นี่ตั้งอยู่ระหว่างนี่ มึงจักระบอก
ทางนี้นะบ่สุดเนาะทางนี้ปาไว้ให้แอร์มันมีอากาศ
ฮะ เท่ก็ได้ข้างห้องน้ำเลยดิ
แต่ทางนั้นน่ะสุด บ่บ่สุดแต่ทางนี้พี่น้องเอ้ย
ถ้าอึดบุญเท่อะไรข้างห้องน้ำแล้วฮันเด้
ยาวเท่าใดเว้านะตะไคร้
เก้า
เก้าเซน
เก้าเมตร
<laughs> เก้าเซนไปจอดรถได้เนาะ
อืม
เก้าเมตรพี่น้อง
ว้าย ลำมันลอย
ความกว้างความกว้างนี่จักเมตร
หา
ความกว้างห้าเมตรซ้ำห้องหนึ่ง ยาวเก้ากว้างห้าพี่น้อง
เดี๋ยวนะทางเล็กไปเชื่อมเสาซื่อๆนี่เด้ เสาขนาดเสาใหญ่อยู่หรือวะชิปชิปคุณชิปผูจะ
ไอ้ตื้อซ้ำกับอันผู้ใช้ไพ่นั่นแหละ ใช้อันชายไพ่นั่นดิ
ชิปชิปเลย อ้าวมันสติเขาพอ
อืม
เชื่อมติดเสาซื่อๆดอก
ได้ไพ่ที่สอบที่สุดในโลก
ว่าให้เขาหักแค่ตัวนี้เราบริษัทกระตารถแล้วนะ
ยัง
เราไปใส่กระตารถแล้ว
ยัง
แอบกระตารถแล้วนั่นแหละ
อืม เรียบร้อยบ่นี่
กว้างไปประจักตรงนี้ประมาณนี้ มันจะได้เนาะเสามันใหญ่
เสามันบ่ได้ใหญ่ปานใด ตัวหนึ่งเออเสาน่ะสองบ่หรือสามเสาน่ะ
เสายาวนะ
ผู้สั่งมาน่ะ
สอง
อาศัยตัดเอานำบ่
สอง ตัดครึ่งตัดครึ่งเด้
อืม
ตัดครึ่งไปสามเมตรหกสามเมตร
พอดีเหลือเนาะ
อืมเหลือเสาหนึ่ง
เหลือเสาหนึ่ง
เซล
โอ้
นี่แหละพี่น้องงานเล็ก คันเทนี่เทออกมาฮอดพี่ ฮอดตัวเก่ามันพี่ ปูนนั่นแหละ เทออกมาฮอดตัวผู้กันสาดตัวในตัวห่านนี่เด้
ออกไปอีกบ่
ยังลง
ออกก็คือบ่
กล้าว่าพ่อบ่เช้าสอบนะคันเทออกไปฮอดผู้
สักสามเรื่องเทบางเทนา
เด็กพ่อ
โอ้ย
อ้าวเขาพูดก็ไปพูดดีพูด เขาพูดพูด เบิดอีหมัดหนึ่ง
พ่อก็ไปเอาที่นะฮะเขามีขายอยู่
เออมีเหรอ
ในห้างเขาก็มีขายให้อยู่ดอก
บอกเขาบอกขายเลย
ซื้อเอาแบบอันเป็นม้วนก็ได้เนาะ แบบม้วนก็มี ผู้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นม้วน
ไม่ใช่บุกไก่เขาบอกครับเสาตัวนี้
ว่า แล้วแต่หัวหน้าสร้างไว้เลย เอา แหวแล้วแหกดินเข้ามา เจ้าเลย มันดัดหมดได้ได้เด้อเด็กเด้อ มันเป็นงอคือเล็กเส้นแล้วก็ ถอดที่ได้ที่เจ้าเล็กเนี่ย
ไปผูกควายก่อนเด้อ
คำมาเป็นยา มาเห็ดไหมจ๊ะ
โอ้ยอาบน้ำแล้วยังลงดินอยู่หมอนี่ เติ้น อาบน้ำแล้วคือยังลงดินอยู่ลูกฮะ
ปลูกขายของกู
บ่
ได้
อาบน้ำคือลงดินทูจ้าทูจ้าเร็ว
จ้า
ทูจ้าเร็ว เติ้น
จ้าเนี่ยอย่าเฮ็ดหัวหน่อย
ทูจ้าลูก โอ้ย
ไปแห้งแห้งอยากขึ้น มือรุด
พ่อบอกให้ทูจ้า
กลับไหมไหม ไปไปข้างบนชิดิ
สิไปเล่นใช่ มีดินทรายบ่ในหั่นน่ะ
ห้ามเล่นก็พอเด้อ ลาเล่นก็พอเด้อ หากินกัน
มักขนาดเลยดินนี่ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงก่อนเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เขยหล่าเด้อพ่อแม่พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี